สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของดวงเสี่ยงโชคลงทุนในวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะครับหวยรัฐบาลหรือว่า สลากกินแบ่งรัฐบาล ก็จะบอกถึงชาว 5 ราศี ที่กำลังจะมีโชคในงวดวันที่ 1 สิงหาคมนี้ไปซื้อไปเสี่ยงไปลุ้นกันได้เลยนะครับโดยซินแสจะอิงจาก ดวงดาวที่โคจรมาส่งผลให้กับชาวราศีนั้นนะครับอิงจากลัคนาท่านใดไม่ทราบลัคนาตัวเองลิงก์ใต้คำอธิบาย จะมีคลิปวิดีโอไปดูวิดีโอผูกดวงหาลัคนา ของตัวเองได้นะครับผูกออนไลน์หาลัคนาของตัวเองได้ ส่วนท่านใดที่ไม่มีเวลาเกิดก็อิงตามราศีเดือนเกิดไปก็ความถูกต้องแม่นยำจะสู้จากลัคนาไม่ได้นะครับหลายท่านที่ดูกันมาประจำก็จะทราบดี ก่อนที่จะเริ่มต้นก็ขอฝากคำเตือนนิดหนึ่ง การเสี่ยงโชคลงทุนอยู่ในภาวะของความเสี่ยง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับแล้วก็ราศีต่างๆที่ซินแสบอกไปเนี่ย เป็นอิทธิพลของดวงดาวที่โคจรมาส่งผลเรื่องโชคลาภเงินทองการเสี่ยงโชคอะไรต่างๆกับชาวราศีนั้นๆนะครับแต่อาจจะไม่ทุกคนนะครับก็จะบอกเผื่อล่วงหน้านิดหนึ่งแต่คนในราศีนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะมีโชคถูกกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้ทุกคนเป็นอิทธิพลของดวงดาวที่โคจรมาส่งผล ก็ท่านใดสนใจเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์นะซินแสก็แนะนำเลยว่า ไปติดตามได้ที่หน้า Facebook Fanpage ซินแสอนันต์แซ่ตั้งนะครับกดติดตามหรือว่ากดถูกใจไว้มีอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์และดวงดาวในณขณะนั้นเนี่ยก็จะมาอัปเดต ให้กับ ผู้ที่ได้ติดตามหน้าแฟนเพจนะครับสนใจไปติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจเลย ก็สำหรับงวดนี้ หวยออก 1 สิงหาตรงกับวันจันทร์นะครับเป็นวันจันทร์แล้วก็ เข้าสู่หน้าฝนสำหรับช่วงนี้เนี่ยระมัดระวังสุขภาพกันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เกี่ยวกับโรคระบาดอะไรต่างๆช่วงนี้ก็ค่อนข้างมากระมัดระวังกันให้ดีนะครับสำหรับทุกๆคน สำหรับงวดนี้เนี่ยหวยออกวันจันทร์ตรงกับวันจันทร์ ดวงดาวที่ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองก็จะเป็นดาวศุกร์ สำหรับ1สิงหาคมนี้เนี่ยศุกร์โคจรอยู่ที่ราศีเมถุนนะครับอยู่ในเรือนของคู่ธาตุตัวเอง อยู่ในราศีเมถุนช่วงนี้ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมถุนกับธนูเนี่ยมีเงินมีทองเข้ามานะครับเข้ามาหลายด้านจากหน้าที่การงานการค้าการขายธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย ช่วงนี้ชาวเมถุนแล้วก็ชาวธนูจะมีเงินมีทองเข้ามานะครับใครที่ติดขัดอยู่ก็ นี่แหละเงินทองมีเข้ามาในช่วงนี้แหละนะครับ เริ่มต้นเลยสำหรับราศีแรกในงวดนี้นะครับหลายคนก็ลุ้นอยู่ว่าจะเป็นราศีของตัวเองหรือเปล่าในงวดนี้ซินแสก็จะมีให้5ราศี แล้วก็มีอีก1ราศีที่จะแถมให้นะครับ1ราศีที่จะแถมให้แบบ จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะเดี๋ยวฟังกันเป็นราศีไหนบ้าง สำหรับงวด1สิงหาคมนี้นะครับราศีแรกที่ซินแสมองว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ ได้เงินได้ทองใช้ถูกหวยงวดนี้ยังไงก็ต้องถูกนะ ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีธนูครับ ชาวลัคนาราศีธนูดาวศุกร์โคจรเล็งลัคนาช่วงนี้ธนูเนี่ย ใครที่ติดขัดเรื่องเงินเงินทองทองมาหลายเดือนเนี่ยก็จะมีเงินทองเข้ามาบางคนเงินทองจะเข้ามาก่อนหน้านี้ละนะครับตั้งแต่ช่วงกรกฎาคม เงินทองจะมีเข้ามานะครับใครมีโชคเงินทองทางด้านอื่นเข้ามาเนี่ยเสี่ยงโชคได้แต่ไม่ต้องมากนะครับได้โชคได้เงินจากทางอื่นมาแล้วใครที่ยังไม่ได้เงินทองทางด้านอื่นมาเลยแล้วติดขัดเรื่องเงินเงินทองทองอยู่เนี่ยซินแสแนะนำเลยว่างวดนี้สามารถที่จะเสี่ยงได้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับงวดนี้ถือว่ามีเกณฑ์โชคอยู่แต่ว่าอยู่ระดับกลางไม่ได้แบบ มีโอกาสถูกจะได้อะไรมากมายแต่ว่าเกณฑ์ที่จะถูกได้เงินใช้เนี่ยมีนะครับดาวศุกร์โคจรเล็งลัคนาช่วงนี้ เงินเงินทองทองที่มีเข้ามาก็หมุนบริหารการเงินให้ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็แนะนำเลยให้ ไปหาเสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามนะครับเสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามหรือว่าใครได้มีโอกาสไปทำบุญ ไปงานบุญไปทำบุญอะไรต่างๆเนี่ย ไปทำบุญงานบุญอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็ให้ซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคที่นั่นเลยนะครับซื้อกับผู้หญิงผู้ชายก็ได้หรือไปซื้อกับเพศตรงข้ามของตัวเองมีโอกาสนำโชคนำลาภมาให้กับชาวลัคนาราศีธนูในวันที่1สิงหาคมนี้ นะครับเป็นราศีแรกนะครับที่แบบ ไปเสี่ยงไปลุ้นโชคได้เลยนะในงวด1สิงหาคมนี้ เรามาต่อกันที่ราศีที่2นะครับต่อกันที่ราศีที่2เลยงวด1สิงหาคมนี้นะครับ สำหรับราศีที่2เนี่ย งวดนี้ซินแสมองว่าอยู่ที่ชาวลัคนาราศีเมษ นะครับ เมษพระราหูโคจรทับลัคนาอยู่ช่วงนี้นะครับหลายคนก็มีเกณฑ์อุบัติเหตุ ผ่าตัดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเลือดตกยางออกมีเกณฑ์ในช่วงก่อนหน้านี้ผ่านมาแล้วก็ จะไปถึงสักราวๆวันที่10สิงหาคมก็จะพ้นเกณฑ์นี้แล้วนะครับใครเกิดเคราะห์อุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ย ไปซื้อไปเสี่ยงเลยนะครับ ขับรถขับราไปอุบัติเหตุก็ซื้อเลขทะเบียนรถอะไรต่างๆของตัวเองเลยนะครับแล้วช่วงนี้หลายคนจะมีเกี่ยวกับเรื่องฝันเรื่องเซนส์อะไรต่างๆฝันค่อนข้างแม่นนะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษฝัน เห็นเป็นตัวเลขซื้อได้เลยหรือว่าฝันเป็นเรื่องราวอะไรต่างๆตีเลขให้ดี จะออกมาตรงๆเป็นตัวเลขให้โชคให้ลาภสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับศุกร์โคจรโยกหน้า ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษก็ ถือว่าเป็นช่วงที่เรียกว่า จะมีโชคเงินเงินทองทองแล้วก็ได้โชคมาหลายทาง นะครับอาจจะได้รายได้จากทางอื่นจากหน้าที่การงานหรือว่าโชคเงินพิเศษอะไรต่างๆช่วงนี้มีเข้ามาสำหรับราศีเมษส่วนเกณฑ์การเสี่ยงโชคสำหรับ1สิงหาคมนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่โอกาสถูกค่อนข้างมากสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในงวด1สิงหาคมนี้นะครับ ชาวราศีเมษสินแสแนะนำ ก็เสี่ยงโชคกับเพศตรงข้าม จะนำโชคนำลาภมาให้หรือว่าใครฝันอะไรต่างๆ ไปตีความฝันให้ดีฝันเห็นตัวเลข จดตื่นมาจดไว้แล้วก็ไปซื้อได้เลยถูกวันนี้หรือใครคิดเลขไม่ออกอยากซื้ออะไร ซื้อเลยนะครับมีโอกาสที่จะ ถูกค่อนข้างมากซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงไว้ด้วยนะเพื่อถูกรางวัลใหญ่ในบางคนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษงวดนี้ถือว่าเป็นราศีที่มีโอกาส อยู่ในระดับสูงเลยสำหรับชาวเมษไประมัดระวังอุบัติเหตุให้ดีนะครับช่วงจากนี้ไป จนถึงวันที่10สิงหาคม ก็จะพ้นเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุอะไรต่างๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ เป็นราศีที่2นะครับที่สามารถเสี่ยงโชคลงทุนได้ในวันที่1สิงหาคมนี้นะครับ ก็ฝากนิดหนึ่งครับซิมเบอร์โทรก๊กโจร นะครับมาโปรโมทซิมเบอร์โทรก๊กโจร ก็ท่านใดสนใจจะเปลี่ยนเบอร์ ใหม่เบอร์ที่เน้นเรื่องโชคลาภเงินทองนักเสี่ยงโชคลงทุนอะไรต่างๆเนี้ยสินแสก็แนะนำเลยเบอร์โทรก๊กโจรอิงจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด ของตัวเองอิงจากดวงตกฟากของตัวเองนะครับเป็นซิมเบอร์เติมเงิน ราคาเบอร์ละ 3,500 บาทท่านใดสนใจ add ไลน์แล้วก็ทักมาเดี๋ยว ทิ้งวันเดือนปีเกิดไว้สินแสไปจัดหาราวๆ10 วันเอามาให้นะครับส่วนใหญ่ได้เบอร์ไปแล้วไปซื้อหวย ถูกเบอร์ ของตัวเองหลายคนนะครับ ต้องการการเงินไวๆเงินคล่องๆแนะนำเลยซิมเบอร์โทรก๊กโจรเอาไปใช้เป็นเบอร์หลักนะครับจะนำโชคการเงินมาให้สำหรับท่านที่สนใจ add ไลน์ทักเข้ามา มาต่อกันที่ ราศีที่3ในงวด1สิงหาคมนี้นะครับ สำหรับ1สิงหาคมนี้เนี่ยราศีที่3เนี่ย สินแสมอง ว่าอยู่ที่ชาวลัคนาราศีกุมครับ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพปุตตะนะครับช่วงนี้กลุ่ม พวก ที่เป็นนักเสี่ยงโชค เล่นหุ้นเล่นอะไรต่างๆจะพอได้เงินขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมยกเว้นเงินดิจิตอลช่วงนี้เสี่ยงมากใครที่เล่นเนี่ยมีโอกาสขาดทุนสูงนะครับไปลงทุนทางด้านหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยจะดีกว่าสำหรับชาวลัคนากุมดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ ภพปุตตะนะครับกุมจะมีเตือนนิดหนึ่งให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยหลายคนที่ป่วยมาก่อนหน้านี้แล้วก็ยังต้องระมัดระวังให้มาก อีก ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพให้ดีสำหรับชาวกุมในด้าน โชคลาภเงินทองมาแล้วนะครับแล้วมาหลายทางด้วย จากการลงทุนอะไรต่างๆช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาแล้วก็งวดนี้สามารถเสี่ยงโชคได้นะครับสำหรับ ชาวลัคนาราศีกุมดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพปุตตะ ซินแสแนะนำเลยเบอร์บ้านเลขที่ ทะเบียนรถ ถ้าชอบซื้อเสี่ยงไว้ได้เลยนะครับบ้านเลขที่ทะเบียนรถชอบซื้อเสี่ยงไว้ได้เลยแล้วก็ ใครฝัน เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขต่างๆ จดไว้แล้วก็ไปซื้อได้เลยออกแน่นะครับเพราะว่าช่วงนี้กลุ่มเนี้ยก็เซ้นแรงอีกเหมือนกันแล้วก็มีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายไปป่วยนอนโรงพยาบาลเบอร์ห้องเบอร์อะไรก็ไปซื้อกันไว้นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเป็นราศีที่3นะครับที่งวดนี้สามารถเสี่ยงโชคได้แล้วก็ มีโอกาสอยู่พอสมควรสำหรับชาวลัคนาราศีกุม มาต่อกันที่ราศีที่4เลยนะครับ งวดนี้ราศีที่4เนี่ยซินแสมองว่าอยู่ที่ชาวลัคนาราศี พิจิก นะครับ พิจิก ศุกร์โคจรเข้าสู่ภพมรณะ ช่วงนี้ชาวพิจิกมีเรื่องใช้เงินใช้ทองค่อนข้างมากนะครับช่วงที่ผ่านมาก็จ่ายไปเยอะใช้เงินใช้ทองค่อนข้างมากเข้าสู่ต้นเดือนสิงหาคมนี้ก็ยังมีเรื่องราวใช้จ่ายเงินทองบางคนอาจจะหมุนเงินหมุนทองไม่ค่อยทันด้วยไปบริหารการเงินให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับมฤตยูโคจรเข้ามาเล็งลัคนาช่วงนี้หลายคนเนี่ยชีวิตอาจจะมีเค้าลางของความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ มันอาจจะเป็นแค่เค้าลางยังอาจจะไม่ได้เปลี่ยนหรือบางคนก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับใครเปลี่ยนแปลงช่วงนี้เนี่ย เดินหน้าไปให้ดีๆนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก้าวหน้าในอนาคตสำหรับชาวพิจิก มฤตยูโคจรเล็งสำหรับงวดวันที่1 สิงหาคมนี้นะครับชาวพิจิก ชาวพิจิกดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพมรณะ ศุกร์โคจรเข้าสู่ภพมรณะหาเลขใกล้ๆตัวเลยนะครับหรือไม่ใครที่แบบชอบเดินทางไกลไปไหนก็ตามไปจับลอตเตอรี่ไปซื้อไปเสี่ยงไว้เลย นำโชคนำลาภมาให้นะครับ เสี่ยงโชคจากที่ไกลสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสถูกค่อนข้างมากด้วยงวดนี้นะครับเสี่ยงโชค ใครเดินทางไกลไปซื้อไปเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้นะครับ แล้วก็ ใช้เลขใกล้ๆตัวได้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับไปบริหารการเงินให้ดี หมุนเวียน การเงิน บริหารให้หมุนเวียนให้ดี กลางเดือนเป็นต้นไปชาวพิจิก เงินทองจะคล่องตัวนะครับ เป็นราศีที่4นะครับที่มีโชคเสี่ยงโชคลงทุนได้ในวันที่1สิงหาคมมาถึงราศีสุดท้ายราศีที่5นะครับราศีที่5ในงวดนี้เนี่ย ซินแสมองว่าราศีที่มีโอกาส เสี่ยงโชคได้เงินได้ทองใช้งวดนี้ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีตุลครับ ศุกร์โคจรเข้าสู่ภพสุภะ ตุลนี่เต็งเลยงวดนี้ต้องถูก ให้3ดาวเลยตุลนะครับ สำหรับชาวราศีตุล แนะนำเลยงวดที่ผ่านมาใครตามใครเล่นไว้ไม่ถูกชอบให้ตามเลขเดิมนะครับหรือว่า ซื้อเลขของตัวเองเลขที่ตัวเองซื้อประจำนำโชคนำลาภมาให้งวดนี้ยังไงชาวตุลต้องได้เงินใช้น้อยมากต้องมีนะครับแล้วหลายคนก็จะถูกได้เงินได้ทองมากๆไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงไว้เผื่อได้รางวัลใหญ่สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับมีโอกาสงวดนี้ถือว่ามีโอกาส3ราศีเต็งในงวดนี้ก็จะมีตุลพิจิกแล้วก็เมษนะครับมีโอกาสค่อนข้างมากแล้วชาวตุลเนี่ยมองว่ามีโอกาสค่อนข้างมากเลยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเงินทองติดขัดมาสักเดือน2เดือน ที่ผ่านมานี่หมุนมาค่อนข้างมากติดขัดมากเดี๋ยวจะมีเงินทองใช้ได้ ถูกหวยในงวดนี้นะครับ เป็นราศีที่5นะครับในงวดวันที่1สิงหาคมนี้แถมให้อีก1ราศีนะครับราศีที่แถมเนี่ย ชอบก็ไปซื้อไปเสี่ยงไม่ชอบก็ไม่ต้องเสี่ยงนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองมาเหมือนกันแล้วราศีนี้เนี่ย ผ่านมาหลายงวดถูกหวยกันมาโดยตลอดนะครับถ้าบอกอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คงจะไม่พลาดที่จะเป็นชาวลัคนาราศีกัน แถมได้นะกันที่ผ่านมาถูกหวยมาหลายงวดกันนะครับน้อยมากมีถูกหวยกันมางวดนี้เป็นราศีที่แถม มีโอกาสอยู่บ้างเหมือนกันนะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่างวดนี้ดวงดาว เกี่ยวกับโชคการเงินเนี่ยให้อิทธิพลกับชาวราศีกันไม่เต็มที่นักนะครับใครชอบก็ไปซื้อไปเสี่ยงหรือว่างวดที่แล้วใครไม่ถูก ตามติดปลายนวมไปสักนิดหนึ่งสำหรับชาวราศีกัน เพื่อมีโอกาสถูกและได้เงินใช้นะครับ แถมให้อีกหนึ่งราศีในงวด1สิงหาคมนี้ก็ดูคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะส่วนท่านใดเนี่ยงวดที่ผ่านมาถูกมากถูกน้อยยังไงหรือว่าเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปบอกต่อเพื่อนฝูงด้วยท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนเรา ก็สำหรับในงวดนี้ก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่งวดหน้านะครับ สวัสดีครับ